ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการส่งยานลงจอดเพื่อไปสำรวจดวงจันทร์ในภารกิจที่ชื่อว่า Moon Sniper นะคะก็มีการเริ่มออกเดินทางไปแล้วตั้งแต่วันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาล่าสุดเขาเปิดเผยภาพนี่แหละค่ะ ที่เห็นเป็นกลมๆเล็กๆ แบบนี้คือยานสำรวจนะคะคุณผู้ชมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากของเล่นค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วเพราะว่าออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง แล้วก็ทนทานมากๆค่ะ X หรือว่า Twitter ขององค์การอวกาศญี่ปุ่นนะคะ หรือ JAXA เปิดเผยข้อมูลยานสำรวจดวงจันทร์ขนาดจิ๋วค่ะ Lunar Excursion Vehicle 2 หรือว่า LEV 2 เดินทางไปพร้อมกับยานสำรวจ Slim ค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างเดินทางไปยังดวงจันทร์นะคะ ยานลำนี้มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ก็คือ เป็นลักษณะทรงกลมค่ะ คุณผู้ชมที่เห็นในภาพเนี่ยขนาดประมาณฝ่ามือมนุษย์เท่านั้นนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 8 เซนติเมตร น้ำหนักรวมประมาณ 250 กรัมค่ะ มีกล้องอยู่ 2 ตัว แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อย่างอิสระ เพื่อที่จะวิ่งบนพื้นผิวดวงจันทร์ที่ขรุขระ และเต็มไปด้วยหลุมจำนวนมากได้ค่ะเป็นโครงการพัฒนาร่วมระหว่างภาครัฐ ภาคอุตสาหกรรม และภาควิชาการของญี่ปุ่นนะคะ รวมถึงบริษัทของเล่นญี่ปุ่นชื่อดังอย่างทอมมี่ค่ะ ซึ่งแล้วก็มีโซนี่กรุ๊ปและมหาวิทยาลัยโดชิชะด้วยค่ะ
เหมือนของเล่นจริงๆเลยนะครับผมแหมหมุนกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆนะครับจริงๆความสามารถที่สูงมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ร่วมพัฒนายานเนี่ยบอกว่าแนวคิดการสร้างคือต้องการตอบสนองพื้นที่จำกัดของยานสลิมหากยานไม่สามารถเปลี่ยนรูปร่างแบบอิสระได้ก็จะมีประสิทธิภาพการสำรวจลดลงจึงนำเอาเทคนิคการสร้างของเล่นมาใช้กับยานนี้แต่เสริมการออกแบบที่แข็งแกร่งแต่เบาและปลอดภัยลดจำนวนส่วนประกอบให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็เลยออกมาหน้าตาแบบนี้แหละครับ
ในทางอ้อมนะคะ ผู้สร้างเขาก็หวังว่าเมื่อยานเล็กๆลำนี้ได้ขึ้นไปวิ่งบนดวงจันทร์นะคะ ก็จะปลุกความสนใจให้กับเด็กๆในการศึกษาวิทยาศาสตร์มากขึ้นเดี๋ยวรอดูนะคะ ภารกิจนี้ Moon Sniper ใช้เวลา 6 เดือนนะ กว่าจะไปถึงดวงจันทร์น่าจะมีนาคมปีหน้า จะได้เห็นเนี่ยเจ้ายานเล็กๆนี้บนดวงจันทร์กันแล้วนะคะ ทั้งผู้ใหญ่และเด็กๆติดตามได้เลย
ครับ